สามีของเราเนี่ยนอกใจไปมีมือที่ 3 ได้7 เดือนแล้วค่ะนะครับวันนี้เขาตัดมือที่ 3 กลับมาหาเรานะครับแต่เขาบอกว่าความรู้สึกที่เขามีต่อเรา ไม่เหมือนเดิมค่ะ คุณเชื่อครูคมไหมครับ คนไปหามือที่ 3 เรื่องแรกที่มันไปคือเรื่องบนเตียง คนที่มีปัญหาเรื่องของมือที่ 3 ไม่เคยมีเคสไหนเลย ที่ไม่มีเรื่องบนเตียงเข้ามาเกี่ยว 2ครับคนไปมีมือที่ 3ส่วนหนึ่งก็เลยครับ เรื่องของความเบื่อ 3ครับ คนไปมีมือที่ 3ส่วนหนึ่ง เป็นเพราะเรื่องของการกดดัน เขาบอกว่าความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิม เพราะอะไรครับ การที่คนจะกลับมารู้สึกกับคุณเหมือนเดิม 1. ปรับเรื่องบนเตียง การที่จะปรับเรื่องของบนเตียงคืออะไรครับ มันเป็นเรื่องของการกระตุ้นประจุไฟฟ้า มันเป็นการกระตุ้นความอยาก ไม่ใช่สนองความอยาก เพราะฉะนั้นหมายความอะไรครับ หมายความว่า 1 มันเป็นเรื่องของบนเตียงที่ต้องปรับ 2 เป็นเรื่องของการวางอีโก้ คุณจำไว้ครับ คนมีอีโก้ คุณรู้ไหมครับ สิ่งที่จะสามารถดัดสันดานคนมีอีโก้ได้คืออะไร คือหลักสูตรของการฝึกสุนัขครับ คนมีอีโก้เนี่ยมันเป็นเพราะมันมีกำแพงในใจกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอาจจะบ่นต่อหน้าเพื่อนนะฟ้องพ่อฟ้องแม่บอกว่าเขาเป็นคนผิดตลอดเลย ฉันบอกแล้วทำไมคุณไม่จดไม่จำทำไมคุณไม่ฟัง อีกฝ่ายมันรู้สึกว่าเอ้ยมันมีความเจ็บปวด เพราะงั้นเนี่ยการที่คุณจะลดอีโก้ของคนลงมาเนี่ยครับคืออะไร แสดงการยอมรับ คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง 10 เท่า ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6เล่มครับ เล่มที่ 1 อีบุ๊ก100 ประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่าง มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 2 100 วิธีอ่านใจแฟน ไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทัน แต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า 1,990 เล่มที่ 3 100 โพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณ ถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่า มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 4 อีบุ๊ก100 คำชมของคนฉลาด ถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย คนก็หลงรักคุณ แต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหน คนก็ไม่เห็นค่าของคุณ มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 5 อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบ ถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตาม ถ้าตามต้องตามยังไง ถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไง ให้ได้ผลมากที่สุด และเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 6 อีบุ๊ก100 ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า คนจะเห็นคุณค่าของคุณ เพราะคุณชี้นำสมองของเขา มูลค่า 1,990 บาท อีบุ๊กทั้ง 6 ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาท แต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 299 บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ 1 add Line ID @love_ ตอง9 2 เมื่อเข้าไปที่ Line แอดแล้วให้พิมพ์รหัส 299 3 บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ 4 แจ้งสลิปไปที่ LINE แอด 5 บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง 6 เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ